ตอนที่ยี่สิบ ดวงตาของจือจือเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย นางมองฝ่ายตรงข้ามโน้มตัวลงมา วางมือบนหน้าผากตนเอง ตัวยังรุมๆอยู่ จือจือดื่มยาเสียเลยนะ เด็กสาวหลับตา เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง คนผู้นั้นก็ยังอยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม นางขยับปาก เหตุใดราชบุตรเขยถึงมาได้หรอเจ้าคะ ข้าป่วยอย่างนั้นหรือ ข้าได้ยินบ่าวไพร่บอกว่าเจ้าตกน้ำ เลยมาเยี่ยม สีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่น้อย สมองอันมึนงงของจือจือค่อยตื่นตัวขึ้นมาเล็กน้อย นึกออกแล้ว ผีร้ายตนนั้นสิงร่างนาง จากนั้นก็ผลักอีเหนียงสามตกน้ำ ดูเหมือนเจ้าตัวคิดจะฆ่าอีเหนียงสาม เพราะเหตุใดกันนะ ราชบุตรเขยมองนางด้วยแววตาคมลึก จือจือคิดอะไรอยู่หรือ จือจือในเวลานี้ตกน้ำจนจับไข้ พวงแก้มทั้งสองข้างแดงก่ำเพราะไข้สูง ในตาหงลื่นวาว ดูน่าสงสารจับใจ แต่เห็นได้ชัดว่าความคิดของนางล่องลอยไปถึงไหนต่อไหน นางเพิ่งหันไปมองราชบุตรเขยเหมือนปฏิกิริยาตอบสนองช้า รู้สึกว่าคนตรงหน้าทำตัวแปลกเหลือเกิน ชาติก่อนเขาไม่เคยมาเหยียบเรือนนาง แต่ชาตินี้มาถึงแล้วสองครั้ง จือจือคิดอยู่นาน ก่อนจะครางออกมาว่า ปวด ปวดมากจริงๆ ตอนนี้นางรู้สึกร้าวระบมไปทั้งตัว โดยเฉพาะหัวที่ปวดเหมือนจะระเบิดเสียให้ได้ ราชบุตรเขยชะงัก ก่อนจะหัวเราะออกมา ดูเหมือนเขาจะกระดากใจที่หัวเราะต่อหน้าคนป่วย จึงได้ผินหน้าไปทางอื่น พร้อมยกมือปิดปาก เมื่อสีหน้ากลับเป็นปกติแล้ว เขาก็บอกว่า ข้าจะให้สาวใช้ยกยาเข้ามา เจ้าพักผ่อนให้มากๆนะ การล้มป่วยครั้งนี้จือจือนอนซมอยู่ครึ่งเดือน ระหว่างครึ่งเดือนนี้ นางไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรทั้งสิ้น เมื่อสองสามวันก่อน แค่จะลุกจากเตียงลำบาก นางสอบถามอาการอีเหนียงสามจากไฉหลิง ได้รับคำตอบกลับมาว่า อีเหนียงสามอาการดีกว่ามาก เพราะสาวใช้เหล่านั้นช่วยอีเหนียงสามขึ้นมาก่อน เพียงแต่อีเหนียงสามนำเรื่องที่ตนตกน้ำไปร้องเรียนกงหมัวมัว กงหมัวมัวรับรู้แล้ว ทว่ายังไม่ได้ทำอะไร แต่ดูจากที่อีเหนียงสามสงบลงได้ นางกลัวว่าจะรอให้จือจือหายป่วยค่อยทำโทษกระมัง ไฉหลิงถามขึ้นระหว่างตักยาป้อนเจ้านาย อีเหนียงห้าเป็นคนผลักอีเหนียงสามตกน้ำจริงหรือเจ้าคะ จือจือหน้าซีดเผือก จะว่าข้าผลักก็ได้ ผีร้ายตนนั้นสิงร่าง แต่มือที่ผลักเป็นมือนาง ว่าไปแล้วระยะนี้ผีตนนั้นหายหน้าไปอย่างสงบเสงี่ยม ไม่อย่างนั้นนางจะด่าเสียให้สาสม อีกอย่างการถูกผีสิงไม่ได้เกิดขึ้นจากความสมัครใจของนางโดยตรง แต่เป็นเพราะอีกฝ่ายบังคับ ผีร้ายถึงขนาดยอมบั่นทอนผลบุญเพื่อสิงร่างนาง ไม่ว่าเจ้าตัวจะมีความแค้นใดกับอีเหนียงสาม นางก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยอีกแล้ว ไม่รู้ว่ากงหมู่มัวจะลงโทษนางอย่างไรนี่สิ เมื่ออาการป่วยของจือจือเกือบหายสนิท กงหมัวมัวก็นำบริวารมาที่เรือนนางจริงๆ ใบหน้าของฝ่ายนั้นเหมือนนิ่งขรึมมาตั้งแต่เกิด เสื้อผ้าที่สวมหรือกระทั่งเส้นผมบนศีรษะเรียบกริบไม่กระดิก หาที่ติไม่เจอแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากขึงหน้านิ่งตลอดเวลา รอยย่นมุมปากจึงดูลึกเป็นพิเศษ อีเหนียงห้า กงหมัวมัวมองนางด้วยแววตาราบเรียบ ไม่มีริ้วความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น จือจือยืนนิ่งไม่ขยับอยู่ตรงนั้น นางน่าแต่ยืนอยู่เพราะทำอะไรไม่ถูก อีเหนียงห้าจงใจผลักอีเหนียงสามตกน้ำเท่ากับมีเจตนาฆ่าคน องค์หญิงทรงยอมให้คนใจคอร้ายกาจเช่นนี้อยู่ในตำหนักไม่ได้ แต่เห็นแก่ที่ท่านเพิ่งมาใหม่ จะละเว้นให้สักครั้ง กระนั้นหากไม่ลงโทษบ้างเลย ก็จะเกิดคำครหาเอาได้ องค์หญิงจึงมีรับสั่งให้ลงโทษอีเหนียงห้าด้วยการโบ้ยสามไม้ แล้วกักบริเวณอยู่ในเรือนหนึ่งเดือน กงหมู่มัวพูดจบก็หันไปมองหญิงรับใช้สูงวัยที่ทำงานใช้แรงสองคนที่อยู่ข้างหลัง หญิงสองคนนั้นรับคำสั่ง แล้วกรากเข้ามาลากจือจือออกไปข้างนอกทันที ตอนที่ถูกกดร่างลงบนไม้ยาว จือจือหน้าซีดเผือก ไฉหลิงกับสาวใช้อีกสองคนคุกเข่าอยู่ไม่ไกล ไม่มีใครกล้าอ้อนวอนแทน ได้แต่มองเจ้านายถูกโบยอย่างเดียว จือจือเพิ่งฟื้นตัวจากอาการป่วยหนัก เมื่อถูกโบยจนครบสามครั้ง ก็ถึงกับลูดลงจากม้านั่งไปกองกับพื้น หัวรองเท้าของกัวหมัวมวงปรากฏขึ้นตรงหน้า หวังว่าหนึ่งเดือนนี้ อีเหนียงห้าจะสำนึกตัวให้ดี อย่าได้ก่อเรื่องอีก จือจือไม่มีแรงแม้แต่จะส่งเสียง เหงื่อเย็นเฉียบไหลโพกหน้าผากจนชุ่ม พอกงหมัวมัวนำบริวารกลับไปแล้ว ไฉหลิงกับสาวใช้อีกสองคนก็รีบเข้ามาช่วยกันพยุงนายหญิง ไฉหลิงใช้แพรพกซับเหงื่อให้นาง อีเหนียงห้า ข้าจะไปเชิญท่านหมอเจิงมาเดี๋ยวนี้เจ้าค่ะ เมื่อพวกนางประคองจือจือไปถึงเตียง จือจือก็หมดสติไป สามไม้นั้นโบ้ยลงมาตรงใต้สะโพกของนางอย่างอ้อยออมแรง บุรุษโดนโบ้ยสามสิบไม้ก็ขาดใจตายแล้ว สตรีส่วนใหญ่ทนได้ไม่เกินสิบห้าหรือยี่สิบไม้ เพราะถูกโบ้ยสามไม้ จือจือจึงต้องนอนซมต่อไปหลายวัน โชคดีอยู่ในช่วงกักบริเวณ กงหมัวมัวห้ามไม่ให้คนนอกเข้าออกเรือนฉุยชัย นางจึงได้อยู่อย่างสงบ ในคืนที่สามหลังถูกโบย จือจือได้เจอผีร้ายตนนั้นอีกครั้ง ฝ่ายตรงข้ามปรากฏตัวขึ้นในห้อง แล้วลอยเข้ามาที่เตียงช้าๆ ด้วยสีหน้าสำนึกผิด จือจือเห็นเข้าก็เบือนหน้าไปทางด้านในเงียบๆ ขออภัย ข้าวู่วามเกินไป ผีร้ายเอ่ยเบาๆ ความแค้นมันแน่นอกเสียจนข้าทนไม่ไหว ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ยอมให้อภัยข้าแน่ วางใจเถอะ จากนี้ไปข้าจะไม่โผล่มาให้เจ้าเห็นแล้ว บัญชีแค้นครั้งนี้ข้าจะสะสางด้วยตนเอง จือจือใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะหันกลับมา เจ้ามีความแค้นกับอีเหนียงสามหรือ คำว่าอีเหนียงสามทำให้ความคลุ้มคลั่งฉายแววในดวงตาผีร้ายอีกครั้ง แม้แต่ในใบหน้าก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างน่ากลัว เด็กสาวรีบหลับตาลง จะเจ้าไปเสียเถอะ ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้า รอบตัวเงียบสงัด นานทีเดียว เสียงของอีกฝ่ายถึงค่อยดังเข้าหู ข้าตายเมื่อห้าปีก่อน เวลานั้นข้าอายุสิบหก นางบอกข้าว่าจะหนีตามข้าไป ข้าเชื่อนาง จึงออกจากบ้านในคืนนั้น แต่ข้าเฝ้ารออยู่นาน นางก็ยังไม่มาเสียที จากนั้นข้าไปเจอพวกอันธพาลเข้า ข้าไม่ยอมส่งของแทนใจระหว่างนางกับข้าให้พวกมัน ก็เลยถูกฆ่า อันธพาลพวกนั้นฝังศพข้าไว้ ภายหลังบริเวณที่ฝังศพข้าถูกสร้างเป็นตำหนักองค์หญิง ข้าไม่อาจจากไปจากตำหนักนี้ จึงแก้แค้นไม่ได้ ผีร้ายเค้นหัวเราะ ช่างบังเอิญเหลือเกินที่ข้ายังได้พบนาง จือจือลืมตาขึ้น ทบทวนเรื่องราวที่ได้ฟังแล้วเอะใจ ไม่สิ ตอนนั้นเจ้าอายุสิบหก เจ้าตายมาห้าปีแล้ว แต่ปีนี้เอียนหนิงสามเพิ่งจะอายุสิบหกเท่านั้น นางรักใคร่ชอบพอกับเจ้าตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเลยหรือ ผีร้ายชะงัก ก่อนจะขมวดคิ้วมองนาง เจ้าว่าอย่างไรนะ นาง นางอายุสิบหก ไม่ใช่เสียหน่อย ความสับสนงุนงงสะท้อนอยู่ในดวงตาเขา ปีนี้ ปีนี้นางควรจะอายุยี่สิบเอ็ดถึงจะถูก เจ้าจำผิดคนแล้ว นางไม่ใช่คนที่เจ้าอยากหาหรอก จือจือบรรลุ คนผู้นั้นชื่ออะไร เหตุใดคืนนี้นางถึงไม่มา เจ้ารู้หรือไม่ นางมีนามว่าชูเสียนหลิง เป็นธิดาของราชเลขาธิการคนปัจจุบัน จือจือมองอีกฝ่าย รอข้าสักครู่ นางเรียกไฉหลิงเข้ามา สาวใช้คนนี้เป็นคนตำหนักองค์หญิง รู้ข่าวสารความเป็นไปของสตรีสูงศักดิ์ในเมืองหลวงดีกว่านางมากนัก ไฉหลิง เจ้ารู้หรือไม่ว่าอีหนิงสามชื่ออะไร สาวใช้พยักหน้า อีเหนียงสามมีนามว่าสู่เหวียงหลงเจ้าค่ะ แล้วนางมีพี่สาวหรือไม่ ไฉหลิงนิ่งคิด เหมือนมีนะเจ้าคะ เพียงแต่ หลังจากลังเลเล็กน้อยก็พูดต่อ ตายไปนานแล้ว ตอนนั้นค่อนข้างเฉาโฉทีเดียว เฉาโฉ เพราะศพของคุณหนูผู้นั้นถูกเก็บขึ้นมาจากแม่น้ำนอกเมืองเจ้าค่ะ ไฉหลิงพูดจบก็ปิดปาก ก่อนจะมองเจ้านายด้วยสีหน้ากระอักกระอ่วน อีเหนียงห้า บ่าวขอไปดูก่อนนะเจ้าคะ ว่ายาของท่านเคี่ยวเสร็จหรือยัง จือจือก็กระอักกระอ่วนเช่นกัน นางหันไปมองดวงวิญญาณ พอได้ฟังไฉหลิงพูด ใบหน้าที่ซีดขาวอยู่ของผีร้ายยิ่งหมองลงจนกลายเป็นสีเทา แววตาเลื่อนลอย จากนั้นก็หัวเราะลั่นพลางพูดตะกุตะกะ ตายแล้ว ฮ่าฮ่า ตายไปนานแล้ว เซียนหลิง นั่นสินะ ข้าน่าจะคิดได้ คืนนั้นฝนตกหนัก คุณหนูผู้บอบบางอย่างนาง ไฉหลิงบอกว่า การตายของชูเหลียงสิงเป็นเรื่องเฉาโฉ ซึ่งก็เฉาโฉจริงๆ เพราะมีคนเก็บศพของนางขึ้นมาจากแม่น้ำนอกเมือง กว่าจะถึงเวลานั้น ศพก็ถูกน้ำแซะจนไม่เหลือสภาพแล้ว สุดท้ายต้องอาศัยเสื้อผ้ายืนยันตัวตน คนของคฤหาสน์ราชเลขาธิการถึงได้รับศพกลับไป เหตุไฉนคุณหนูสูงศักดิ์ผู้หนึ่งถึงได้ปรากฏตัวขึ้นนอกเมืองกลางดึก แค่ข้อนี้ข้อเดียวก็เพียงพอให้คนลือกันไปต่างๆนานาแล้ว ผีร้ายหัวเราะอยู่นานกว่าจะหยุด จากนั้นก็ค้อมตัวคารวะจือจืออย่างเคร่งขรึมจริงจัง ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ความปรารถนาในชาตินี้ของข้าลุล่วงแล้ว จือจือถาม เจ้าเตรียมตัวไปเกิดใหม่แล้วหรือ ฝ่ายตรงข้ามหลุบตายิ้มอย่างอ่อนโยน ข้าน่ะหรือคู่ควรได้ไปเกิดใหม่ ข้าจะสลายดวงวิญญาณไปปกป้องเชียนหลิงต่างหาก เจ้าช่วยข้าไว้ครั้งใหญ่ ข้าย่อมมีของขวัญตอบแทน แต่คราวก่อนที่ข้าบอกว่าจะช่วยให้เจ้าได้ไปจากตำหนักองค์หญิงนั้น ข้าหลอกเจ้า ส่วนเรื่องสมบัติเป็นความจริง เพียงแต่มันฝังอยู่ในหลุมศพข้า ตอนนั้นพวกอันธพาลฆ่าตายไปแล้วไม่ได้ค้นตัวข้า หากเจ้าไม่รังเกียจก็ไปเอามาได้เลย อยู่ใต้ต้นไม้ต้นที่สามนับจากประตูทางเข้าเรือนฉุยไฉนี่แหละ นอกเหนือจากนี้ข้ายังมีของขวัญอีกอย่างอยากมอบให้เจ้าด้วย ผีร้ายเว้นช่วงไปเล็กน้อย เสียงเบาลงเมื่อเอ่ยต่อไปว่า รอบตัวเจ้าอวนอายด้วยกลิ่นพิเศษ เพราะเหตุนี้ถึงได้ดึงดูดภูตผี น่ากลัวว่าต่อไปจะยังมีผีตนอื่นได้กลิ่นอายของเจ้าแล้วมาหา ซ้ำสาปผีบนตัวเจ้ายังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากสาปผีรุนแรงเกินไป วิญญาณจะออกจากร่างจนกลับกลายเป็นผีใหม่ หากเจ้าไม่อยากกลายเป็นผี มีเพียงผู้สูงส่งที่สุดบนแผ่นดินนี้ ที่จะช่วยเจ้าได้ ขอเพียงเจ้าได้คลุกคลีกับคนผู้นั้น สาปผีบนร่างก็จะค่อยๆหายไปเอง ผีร้ายมองจือจือแล้วอมยิ้ม ดูราวกับเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่มีความทุกข์ร้อนหมองใจคนหนึ่ง ข้าต้องไปแล้ว ขอให้เจ้ามีความสุขมากๆ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ